เด็กชายหายตัวไปอย่างกระทันหัน ขณะที่ออกไปส่งหนังสือพิมพ์ พ่อแม่ของเขาพิมพ์ใบหน้าเขาไว้บนกล่องนม ที่ทุกครัวเรือนจะมองเห็นเพื่อตามหาเขา ทว่าหลังจากที่หายตัวไป ยี่สิบสาม ปี ร่องรอยทุกอย่างชี้ชัดว่าเด็กชายยังมีชีวิตอยู่ แผนสมคบคิดช็อกโลกแบบไหนกัน ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ดังกล่าว ขอเชิญชมได้ในสำนักสืบลับครับ เจ้าของเรื่องราวในครั้งนี้ชื่อว่าจอนนี่ มีหลักฐานจำนวนมากชี้ชัดว่าจอนนี่ซึ่งหายตัวไปเมื่อหลายปียังมีชีวิตอยู่ แต่เนื่องด้วยเหตุผลบางประการทำให้เขาไม่สามารถกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับพ่อแม่ได้ สาเหตุอะไรที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แยกกันอยู่แบบนี้ขึ้น เราลองมาชมคดีลักพาตัวเด็กคดีนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าทำไมเด็กชายบนกล่องนมถึงกลับบ้านไม่ได้ เรื่องราวเกิดขึ้นในเดือนกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง จอนนี่เด็กชายวัย สิบสอง ปีนำรถคันน้อยกับน้องหมาออกจากบ้านในตอนตีห้าครึ่งเพื่อไปส่งหนังสือพิมพ์ตามกิจวัตรปกติ ซึ่งในวันนี้จอนนี่ออกไปเป็นชั่วโมงแล้ว แต่พ่อแม่ของเขาก็ไม่ได้เป็นกังวลนัก เพราะเมื่อวานนี้ลูกชายบอกว่าส่งหนังสือพิมพ์เสร็จแล้วจะไปหาเพื่อน ทว่าผ่านไปไม่นาน โทรศัพท์ที่บ้านของจอนนี่ก็ดังขึ้น พ่อแม่ของเขารับสาย และคำถามที่มาจากปลายสายทุกสายคือทำไมหนังสือพิมพ์เช้านี้ยังมาไม่ถึง ทันทีที่ได้ฟัง ผู้เป็นพ่อก็นั่งแทบไม่ติด ลูกชายส่งหนังสือพิมพ์มาตั้งนานแล้ว ไม่เคยเกิดความผิดพลาดใดๆมาก่อน ว่าแล้วเขาก็รีบสวมเสื้อผ้าให้เรียบร้อย ก่อนจะออกจากบ้านไปตามหาลูกชาย ซึ่งผลการตามหาก็คือ เขาพบรถคันเล็กกับหมาตัวน้อยของจอนนี่อยู่ห่างจากบ้านไปสองช่วงถนน แต่กลับไม่พบจอนนี่ หลังจากที่ผู้เป็นพ่อวนหาในชุมชนอยู่หนึ่งรอบ แต่ยังคงหาคนไม่พบ จึงวิ่งหน้าตาตื่นกลับบ้านไปบอกภรรยา ให้รีบโทรแจ้งความว่าลูกชายหายตัวไป บ้านของเขาอยู่ห่างจากสถานีตำรวจประจำเมืองเล็กๆ ไม่ถึง ห้า กิโลเมตร แต่ตำรวจใช้เวลาในการเดินทางถึง ห้าสิบ นาที และหลังจากฟังปากคำของผู้เป็นพ่อแม่แล้ว ปฏิกิริยาของพวกเขาก็คือ จอนนี่หนีออกจากบ้าน นอรีนผู้เป็นแม่ขึ้นเสียงดังลั่น ระเบิดอารมณ์ออกมา เธอคำนึงถึงความปลอดภัยของคนในครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่ง ดังนั้นเมื่อตำรวจมาเหมารวมว่าลูกชายหนีออกจากบ้าน เธอจึงเดือดดาล ผู้เป็นสามีรู้ว่าภรรยาอารมณ์ขึ้น จึงรีบออกมาอธิบายกับตำรวจว่า คุณตำรวจลูกชายพวกเรารักกันดีกับคนในครอบครัว ไม่ใช่เด็กที่จะหนีออกจากบ้าน เวลาไม่พอใจคนในบ้าน แถมตอนที่เขาออกจากบ้าน ไม่เพียงไม่เอาเสื้อผ้ากับบัตรต่างๆไปด้วย แม้แต่เงินก็ไม่ได้เอาไปเลย แต่ตำรวจกลับเพิกเฉย เด็กอายุเท่านี้นอกเสียจากจะเห็นกับตาว่าเขาโดนคนจับตัวไป ไม่อย่างนั้นแล้วจะถือว่าเขาหนีออกจากบ้านเองทั้งสิ้น จำเป็นต้องรอให้ครบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเสียก่อน ถึงจะแจ้งให้ตำรวจทำการค้นหาได้ พอได้ยินประโยคนี้เข้า นอรีนผู้เป็นแม่ก็เดินออกจากบ้านไปทันที เธอเคาะประตูบ้านในชุมชนทีละหลัง ไล่ถามว่าเมื่อเช้ามีใครได้เห็นจอนนี่ลูกชายของเธอบ้างไหม ซึ่งผลก็คือเธอหาผู้เห็นเหตุการณ์จำนวนหนึ่งได้จริงๆ โดยที่มีคนบอกว่ามองเห็นรถฟอร์ดสีฟ้าคันหนึ่ง จอดเทียบข้างๆตัวจอนนี่ ผู้ชายสวมหมวกในรถคุยกับจอนนี่อยู่สองสามคำ ส่วนบางคนซึ่งดื่มกาแฟอยู่ตรงนอกชานก็มองเห็นรถสีน้ำเงินคาดแถบสีดำคันหนึ่ง ขับตามหลังจอนนี่ไปช้าๆ และหลังจากที่ตามอยู่สักพัก จู่ๆก็จอดลงก่อนจะทะยานจากไป หลังจากที่กระพริบไฟท้ายอยู่สามครั้ง เด็กส่งหนังสือพิมพ์ที่ส่งหนังสือพิมพ์อยู่ด้วยกันในวันนั้นเล่าว่า พวกเขาเห็นผู้ชายสองคนเดินตามหลังจอนนี่ไปตลอดทาง แต่เส้นทางที่พวกเขาส่งหนังสือพิมพ์นั้นเป็นคนละเส้นทางกัน เลยไม่รู้เหมือนกันว่าชายสองคนนั้นลักพาตัวจอนนี่ไปหรือเปล่า แต่เด็กส่งหนังสือพิมพ์ทั้งสองคนพูดตรงกันว่าได้ยินสุนัขของจอนนี่เห่ากระโชกอยู่หลายครั้ง ผู้ต้องสงสัยที่ผู้เห็นเหตุการณ์มองเห็นทั้งสามครั้งนี้แตกต่างกันอย่างมาก ทั้งในเรื่องยานพาหนะไปจนถึงหน้าตา ซึ่งมันกลับทำให้ตำรวจเชื่อมากยิ่งขึ้น ว่าจอนนี่หนีออกจากบ้านเอง เพราะไม่มีใครจะมาเสียเวลามากมายขนาดนี้ เพื่อลักพาตัวเด็กคนเดียว ที่ไม่มีทั้งหัวนอนปลายเท้าและเงินแน่ๆ บรรดาตำรวจเอาแต่ปลอบใจนอรีนว่าลูกชายคุณอาจจะลองออกไปเที่ยวเล่น อีกเดี๋ยวคงกลับมา แต่นอรีนไม่รับฟังอะไรทั้งนั้น เธอยังคงแจกใบปลิวนอกบ้านทุกวัน ระดมเพื่อนบ้านช่วยกันออกตามหา จ่ายเงินจ้างนักสืบเอกชน ถึงขั้นจ้างคนมาสะกดจิตผู้เห็นเหตุการณ์ จากปากคำของพวกเขาทำให้สเก็ตภาพผู้ต้องสงสัยออกมาได้ รวมถึงได้รับเบาะแสสำคัญชิ้นหนึ่ง นั่นคือทะเบียนรถคันหนึ่งในนั้น ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นทะเบียนรถของรัฐเนบราสกา สหรัฐอเมริกา เธออาศัยเบาะแสชิ้นนี้ เขียนจดหมายหา เอฟ บี ไอ ไม่หยุด เพื่อร้องขอให้สืบสวนอย่างถึงที่สุด ว่าเป็นการก่อคดีของแก๊งลักพาตัวเด็กข้ามรัฐหรือเปล่า แต่ เอฟ บี ไอ กลับปฏิเสธที่จะรับเรื่องมาทำ โดยที่คำตอบของพวกเขาคือ ถ้าหากนอรีนไม่สามารถยืนยันได้ว่าลูกชายตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิต เรื่องนี้ก็จะเป็นแค่เรื่องวัยรุ่นหนีออกจากบ้าน เพื่อการตามหาลูกชายในครั้งนี้ เงินที่ครอบครัวนอรีนเก็บหอมรอมริบมาเป็นเวลานาน เริ่มไม่พอใช้จ่ายอีกต่อไป ถึงขั้นที่เกือบโดนไล่ออกจากบ้าน เพราะไม่มีเงินจ่ายค่างวด นอรีนนำเสื้อผ้าเครื่องประดับของตัวเองจำนวนมากมายออกมาขาย แต่ยืนหยัดที่จะไม่ย้ายบ้าน เพราะเธอกลัวว่าถ้าหากย้ายไป เกิดวันไหนลูกชายกลับมาแล้วจะทำอย่างไร หก เดือนหลังจากที่จอนนี่หายตัว ก็มีคนเห็นเด็กชายอายุสิบกว่าขวบคนหนึ่ง วิ่งไปร้องตะโกนไปตลอดทางว่า ผมชื่อจอนนี่ ช่วยผมด้วย ช่วยด้วย ก่อนที่จะถูกชายสองคนจับยัดใส่รถที่จอดอยู่ด้านข้างแล้วพาตัวไป จากลานจอดรถในรัฐโอคลาโฮมา ซึ่งห่างออกไปถึง หนึ่งพัน กว่ากิโลเมตร นอรีนบินไปยังที่เกิดเหตุเป็นการเฉพาะ แต่ก็คว้าน้ำเหลว ห่างจากนั้นอีกราวปีกว่าๆที่รัฐโคโลราโดซึ่งอยู่ไกลออกไปอีกก็มีคนพบธนบัตรหนึ่งดอลลาร์หนึ่งใบที่ด้านบนธนบัตรเขียนเอาไว้ว่าผมยังมีชีวิตอยู่ลงชื่อจอห์นนี่กรอสธนบัตรใบนี้ถูกนอรีนซื้อเก็บไว้ได้แต่เนื่องจากมันถูกสัมผัสมาหลายมือตัวอักษรจึงเลือนจางไปยากที่จะแยกแยะได้ว่าเป็นของจริงหรือปลอมเบาะแสที่ไม่ปะติดปะต่อกันเหล่านี้ยังคงช่วยในการตามหาจอห์นนี่ได้ไม่มากนักเรื่องราวผ่านไปเกือบสองปีก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนทิศทางของคดีจากหน้ามือเป็นหลังมือขึ้นเมื่อในชุมชนอีกแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากสถานที่ที่จอห์นนี่หายตัวไปเพียงสิบสองกิโลเมตรมีเด็กอีกคนหนึ่งหายตัวไป เด็กผู้ชายรายนี้ชื่อว่ามาตินซึ่งในขณะที่เกิดเหตุเขามีอายุสิบสามปีและเป็นเด็กส่งหนังสือพิมพ์เช่นเดียวกันโดยที่เขาหายตัวไปหลังจากที่ออกจากบ้านในตอนเช้าได้ไม่นานและมีคนได้เห็นเขาพูดคุยกับชายแปลกหน้าที่ขับรถอยู่หนึ่งคนทั้งสองเรื่องราวมีความคล้ายคลึงกันสูงมากแต่ตำรวจกลับไม่ยอมรับว่าทั้งสองเรื่องนี้มีความเกี่ยวพันกันมิหนำซ้ำพวกเขายังคิดว่ามาตินก็หนีออกจากบ้านด้วยอีกคน ด้วยเหตุนี้ทำให้พ่อแม่ของมาตินโมโหเหมือนเหมือนกันซึ่งในตอนก่อนหน้านี้พวกเขายังเคยเข้าร่วมการค้นหาจอห์นนี่ด้วยใครจะคาดคิดว่าห่างกันไม่ถึงสองปีลูกของตัวเองจะหายไปในรูปแบบเดียวกันและนึกไม่ถึงว่าตำรวจจะยังคงใช้คำว่าเด็กหนีออกจากบ้านมาปิดคดีแบบลวกๆดังนั้นพ่อแม่ทั้งสองครอบครัวจึงร่วมมือกันกดดันตำรวจทั้งยังร่วมกันจัดแคมเปญกล่องนมนำภาพใบหน้าของเด็กพิมพ์ลงบนกล่องนมแล้วทำการกระจายจ่ายแจกไปทั่วซึ่งสาเหตุที่เลือกกล่องนมนั้นเป็นเพราะมันคือของใช้ชีวิตประจำวันที่หลายๆบ้านจะต้องบริโภคทุกวันการใช้มันเป็นสื่อกลางจะทำให้มีผู้คนได้เห็นมากขึ้นเป็นวงกว้างเด็กทั้งสองคนจึงกลายเป็นเด็กที่หายตัวไปรุ่นแรกสุดที่ได้รับการพิมพ์ลงบนกล่องนมแคมเปญนี้ดึงดูดความสนใจของสื่อมวลชนทั่วทั้งสหรัฐได้อย่างรวดเร็วแต่ผู้คนยังคงชื่นชมบริษัทนมเป็นหลักที่ทำความดีเพื่อตามหาเด็กที่หายไป ทว่ายังคงไม่มีข่าวคราวอะไรมากนักเช่นเคยและในปีที่สามหลังจากที่ภาพใบหน้าพวกเขาถูกพิมพ์ลงบนกล่องนมที่ชุมชนอีกแห่งในรัฐไอโอวาซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่จอนนี่หายตัวไปไม่ถึงยี่สิบนาทีของการขับรถก็มีเด็กชายวัยสิบสามปีหายตัวไปอีกคนและรูปแบบของการหายตัวไปก็เหมือนกันเป๊ะ มันเป็นเรื่องค่อนข้างบังเอิญไปสักหน่อยที่ในเขตซึ่งมีคนเพียงแค่ไม่กี่หมื่นคนจะเกิดคดีเด็กหนุ่มหายตัวไปถึงสามคดีในช่วงเวลาห้าปีเท่านั้นแต่ผลสรุปของทางตำรวจที่ผ่านการสืบสวนอยู่พักหนึ่งก็ยังคงยืนยันว่าเด็กๆหนีออกจากบ้าน ทำไมทางตำรวจถึงไม่กระตือรือร้นกับคดีที่เด็กๆหายตัวไปชุดนี้ถึงขนาดนี้ ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยารายหนึ่งได้เสนอข้อสันนิษฐานน่าตกใจไว้หนึ่งอย่าง ในขณะที่ให้คำปรึกษาทางจิตวิทยากับพ่อแม่ของจอนนี่ว่า ตามปกติพวกคนร้ายที่ชอบล่วงละเมิดเด็กมักจะลักพาตัวเด็กที่พวกเขาชอบด้วยตัวเอง แล้วยิ่งถ้าหากคนร้ายเป็นเฒ่าหัวงูที่มีทั้งอำนาจและมีทั้งเงินล่ะ เมื่อเป็นแบบนี้เรื่องราวหลายๆอย่างก็สามารถอธิบายได้แล้ว เช่น ทำไมในตอนที่จอนนี่หายตัวไป ผู้เห็นเหตุการณ์ถึงได้เห็นผู้คนหลายกลุ่มลงมือในเวลาพร้อมๆกัน ทำไมตำรวจถึงเพิกเฉยมาตลอด ใช้คำว่าหนีออกจากบ้านมาสรุปคดีตลอด แม้กระทั่งทำไมแม้แต่ เอฟ บี ไอ ยังไม่คิดจะยุ่งกับเรื่องนี้ หรือว่าเป็นเพราะอิทธิพลที่อยู่เบื้องหลังทำให้พวกเขาหวาดหวั่น แต่ถึงอย่างไร นอรีนก็เป็นชาวบ้านธรรมดา เธอจึงไม่สามารถขุดคุยให้ลึกลงไปได้ แต่เรื่องดังกล่าวก็เกิดจุดพลิกผันขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เมื่อตำรวจเข้าทลายแก๊งลักลอบค้าเรือนร่างและค้าของเถื่อนในรัฐเนบราสกาแก๊งหนึ่ง พร้อมจับกุมชายคนหนึ่งที่ชื่อพอลได้ ในขณะนั้นเขามีอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี แต่กลับทำเรื่องเลวร้ายไว้มากมาย เขาได้เปิดเผยหลังจากที่ถูกจับว่าตัวเขาเคยเข้าร่วมปฏิบัติการลักพาตัวจอห์นนี่ในตอนโน้นด้วย ซึ่งจากการย้อนความทรงจำของพอลยืนยันว่าในตอนนั้นมีการบงการอยู่เบื้องหลังให้หาเด็กชายวัยรุ่นบริสุทธิ์คนหนึ่งจริงๆ และเหตุที่เลือกเด็กส่งหนังสือพิมพ์ก็เพราะโดยปกติพวกเขาจะไม่ค่อยมีเงินทำให้หลอกค่อนข้างง่าย ยิ่งไปกว่านั้นเวลาเช้าตรู่จะมีผู้คนน้อย เวลาลงมือจะมีคนพบเห็นไม่มากนัก ตอนนั้นพวกเขาถามทางกับจอนนี่ พอเห็นเขาไม่สมัครใจขึ้นรถ จึงหยิบเงินหนึ่งร้อยเหรียญออกมา เทียบเป็นเงินไทยคร่าวๆประมาณ สามพัน บาท แต่จอนนี่ก็ยังคงไม่ยอมขึ้นรถ ผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องก็ไม่มั่นใจนัก เนื่องจากคนผู้นี้มีปัญหาทางจิตขั้นรุนแรง ดังนั้นเขาจึงเชิญนอรีนแม่ของจอนนี่มา บางทีอาจมีแค่นอรีนเท่านั้นที่จะรู้ว่าสิ่งที่เขาพูดมาเชื่อถือได้หรือเปล่า เวลาที่จอนนี่รู้สึกแย่มากๆ จะหามุมเล็กๆ นั่งทำโยคะ ซึ่งเขาบอกว่านี่เป็นสิ่งที่แม่สอนเขามา พอได้ยินประโยคสุดท้าย นอรีนซึ่งเข้มแข็งมาโดยตลอดก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เพราะมันเป็นสิ่งที่เธอสอนลูกชายให้เอาไว้ควบคุมอารมณ์ของตัวเองจริงๆ และก็เพราะเบาะแสนี้ทำให้เธอเชื่อว่าสิ่งที่พอพูดคือเรื่องจริง จอนนี่ถูกเขาลักพาตัวไปจริงๆ ก่อนจะส่งไปให้ผู้มีอิทธิพลบางกลุ่ม และสิ่งที่ต้องขีดเส้นใต้เน้นย้ำก็คือ การสืบสวนเกี่ยวกับการหายตัวไปของจอนนี่ในครั้งนี้ ไม่ได้ดำเนินการโดยภาครัฐ แต่เป็นการออกทุนสืบหาจนสำเร็จ โดยรายการโทรทัศน์ที่ชื่อว่า America Most Wanted รายการดังกล่าวได้เรตติ้งเป็นอันดับหนึ่งในอเมริกา แต่พวกเขาก็ไม่ใช่รายการที่ทำเพื่อเรตติ้งจนละเลยความถูกต้องและความจริง ทางรายการได้เชิญเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านมาทำการสืบสวนตามหลักการสืบคดีที่ถูกต้อง เนื่องจากในตอนต้นยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ลูกชายของพิธีกรเคยถูกพวกล่วงละเมิดเด็กทำร้าย แล้วทิ้งร่างเอาไว้จนสุดท้ายหาเจอเพียงแค่ส่วนของศีรษะเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงให้ความสำคัญอย่างสูงกับคดีการล่วงละเมิดเด็กทุกคดี ในตอนที่ทีมงานของรายการนำหลักฐานที่รวบรวมได้ส่งมอบให้กับ เอฟ บี ไอ ผู้คนจำนวนมากต่างรู้สึกว่าคราวนี้จะต้องขุดคุ้ยหาพวกล่วงละเมิดเด็กได้หลายคนแน่ๆ แต่หลังจากที่ผ่านการสืบสวนของตำรวจท้องถิ่นและ เอฟ บี ไอ แล้ว ทางตำรวจคิดว่าพยานรายนี้ป่วยทางจิตขั้นรุนแรง ปากคำของเขาจึงเชื่อถือไม่ได้อยู่แล้ว และสุดท้ายก็ทำเรื่องใหญ่ให้กลายเป็นเรื่องเล็ก หากแต่ตำรวจก็ไม่ถึงกับละเลยไปทั้งหมด เพราะพวกเขาสืบหาหัวหน้าของพอลเจอ จากปากคำของเขา ซึ่งบุคคลคนนี้ชื่อว่าลอเรนซ์ เป็นนักธุรกิจ นักการกุศล และนักเคลื่อนไหวทางการเมืองชื่อดังคนหนึ่งของเนบราสกา แต่เขานำเด็กส่งไปให้แขกคนไหน พอลเองก็ไม่รู้ และลอเรนซ์ยังมีเจ้านายเบื้องบนอีกไหม เราเองก็ไม่รู้อีกเช่นกัน เพราะหลังจากที่เรื่องฉาวถูกเปิดโปง ลอเรนซ์ถูกจับกุมและตัดสินได้รับโทษจำคุก หก ปี ในข้อหาฉ้อโกงทันที แต่เขาติดคุกอยู่ไม่ถึง สอง ปี ก็ได้รับการปล่อยตัวออกมา นอรีนจึงไม่อาจปล่อยผ่านไปได้ เธอเดินทางไปเปิดเผยเรื่องราวกับสื่อมวลชนในทุกๆที่มาตลอดนับ สิบ ปีหลังจากนั้น ทว่าขนาดรายการเรตติ้งอันดับหนึ่งทั่วอเมริกาอย่าง America Most Wanted ยังทำอะไรกลุ่มอิทธิพลมืดไม่ได้ ตัวเธอจะทำอะไรได้ ไม่นานสื่อมวลชนจำนวนมากก็เริ่มกล่าวหาว่าเธอมีอาการหลงผิดว่าจะถูกทำร้าย จึงสร้างข่าวให้ร้ายคนอื่น จนถึงขนาดพูดมาตรงๆว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ไร้สาระที่สุดในอเมริกา แต่เธอก็อดทนต่อแรงกดดันต่างๆ ไม่เพียงแต่คอยผลักดันให้มีการจัดตั้ง National Center for Missing and Exploited Children เท่านั้น แต่ยังประสบความสำเร็จในการเรียกร้องให้สภาคองเกรสจัดสรรเงินปีละ สิบ ล้านดอลลาร์ มาช่วยเด็กๆที่หายตัวและถูกข่มเหง พร้อมกันนั้นเธอยังเร่งรัดให้ยกเลิกกฎที่ห้ามไม่ให้แจ้งความ หากเด็กยังหายไปไม่ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงอีกด้วย และโครงการเด็กหายบนกล่องนมก็เริ่มต้นจากลูกชายของเธอ ก็ถูกผลักดันให้เป็นกรณีศึกษา เรียกได้ว่าการมีตัวตนของเธอช่วยให้เด็กๆที่หายไปจำนวนมากได้กลับบ้านนั่นเอง ถ้าอย่างนั้นแล้วลูกชายของตัวเธอล่ะ ในปี สองพันห้า นอรีได้ยอมเปิดเผยว่า คืนหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จอนนี่ซึ่งจากบ้านไป สิบห้า ปี เคยกลับมาบ้านอยู่แป๊บหนึ่ง ในตอนนั้นเธอเห็นคนหนุ่มสองคนยืนอยู่ตรงมุมมืดหน้าประตูบ้าน แม้ว่าจะไม่ได้เจอกันมานานหลายปี แต่แค่มองตาของชายคนนั้น นอรีนก็รู้ได้ทันทีว่าคนตรงหน้าก็คือลูกชายของเธอ จอนนี่กับเพื่อนของเขาเข้ามานั่งในบ้านอยู่เกือบชั่วโมง แม่ลูกแยกจากกันมาหลายปี จึงไม่รู้จะเริ่มต้นคุยกันอย่างไร หลังจากที่นิ่งเงียบอยู่พักใหญ่ จอนนี่ก็เอ่ยขึ้นว่าที่จริงเขารู้อยู่ว่าแม่ตามหาตัวเขา แต่เขาถูกควบคุมอยู่ตลอดเวลา ไม่สามารถสลัดหนีได้ จนตอนนี้อายุเยอะแล้ว หมดประโยชน์แล้ว เลยจำใจต้องปล่อยตัวเขาออกมา แต่หลายปีมานี้เขาเองก็ทำเรื่องไม่ดีบางอย่างเอาไว้ เขาเลยกลับบ้านไม่ได้และเปิดเผยตัวไม่ได้ ไม่อย่างนั้นจะสร้างความลำบากให้พ่อแม่ จอนนี่ยังบอกอีกว่าที่เขากลับมาคราวนี้ก็เพื่อมาบอกลาแม่ แต่เขาบอกไม่ได้ว่าเขาจะไปไหน แต่หลังจากนี้เขาจะใช้วิธีที่ไม่ซ้ำกันมารายงานกับแม่ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ สุดท้ายเขาก็หายไปจากในความมืด พร้อมกับเพื่อน โดยไม่หวั่นไหวต่อความพยายามร้องขอให้เขาอยู่ต่อของผู้เป็นแม่ และเขาก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย เรื่องราวยังไม่จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปคือข่าวบันเทิงเรื่องดังที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ แม้ว่าจะไม่ได้รับการยืนยันความถูกต้อง แต่มีการถกเถียงกันเป็นวงกว้างในอเมริกา แม้แต่ทำเนียบขาวยังออกแถลงการณ์ในเรื่องดังกล่าว นั่นก็คือจอนนี่ไม่เพียงยังมีชีวิตอยู่ หนำซ้ำคาดว่าชาวอเมริกันจำนวนมากจะยังเคยได้พบเขาด้วย เพราะแท้จริงแล้วเขาก็คือนักข่าวประจำทำเนียบขาวของรัฐบาลนายจอร์จ ดับเบิลยู บุช เป็นเรื่องจริงหรือ ในตอนที่ผมได้อ่านเรื่องนี้ ในใจก็คิดเหมือนๆกับทุกคนว่ามันเหลือเชื่อเกินไป แต่พอผมได้เห็นรูปของบุคคลผู้นี้เทียบกับจอนนี่ในปีที่เขาหายตัว หรือเทียบกับนอรีนแม่ของจอนนี่ พวกเขาคล้ายกันมากเลยใช่ไหมครับ ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าหากคล้ายกันแค่หน้าตาก็ไม่เท่าไหร่ แต่สำคัญคือประวัติของเจฟแกนนอนเองก็ลึกลับมากด้วย ประวัติตอนก่อนที่เขาจะอายุ สามสิบ ปี แทบจะว่างเปล่าทั้งหมด แม้แต่เจฟแกนนอนยังเคยย้ำเป็นการเฉพาะว่านี่เป็นนามปากกา ส่วนชื่อจริงนั้นเคยเปลี่ยนมาแล้วหลายหน ครั้งแรกสุดคือตอนที่เขาอายุ สิบสอง ขวบ ในครั้งนั้นเขาชื่อเจมส์กักเคอร์ ซึ่งจอนนี่ที่หายตัวไปตอนอายุ สิบสอง ขวบ มีนามสกุลว่ากอส จอนนี่กอส ตัวย่อคือ เจ จี ส่วนเจฟแกนนอน นักข่าวประจำทำเนียบขาว รวมถึงชื่อเจมส์กักเคอร์ ที่เขาเคยใช้ ตามธรรมดาก็เขียนอักษรย่อว่า เจ จี เช่นกัน เจฟไม่ได้มีประวัติอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษ แต่หลังจากที่จอร์จ ดับเบิลยู บุช เข้าสู่ทำเนียบขาว เขากลับกระโดดมาเป็นนักข่าวประจำทำเนียบขาวคนใหม่ ทำให้เพื่อนร่วมอาชีพจำนวนมากตาร้อน คนที่ตาร้อนเหล่านั้นเริ่มขุดคุ้ยประวัติของเขา และผลจากการขุดคุ้ยก็คือขุดเจอข่าวใหญ่ข่าวหนึ่ง ว่าเจฟเคยเป็นผู้ชายขายเรือนร่างให้กับเพศชายมานานพอสมควร โดยที่บนภาพโฆษณาของเขาในตอนนั้น มีรูปถ่ายเปิดเผยเนื้อหนังหลากหลายรูปแบบ นอกจากนี้ก่อนหน้าที่เขาจะเข้าทำงาน ยังเคยเข้าออกทำเนียบขาวยามวิกาลอยู่หลายครั้ง ถึงขนาดที่ไม่ต้องผ่านการลงทะเบียนรักษาความปลอดภัยอยู่หลายหน การกระทำที่ละเมิดกฎร้ายแรงประเภทนี้ เคยถูกเจ้าหน้าที่ดูแลทำเนียบขาวประท้วงคัดค้านเป็นการเฉพาะ ที่นี่ทุกคนลองเดากันดูนะครับ ว่าในทำเนียบขาวมีครอบครัวประธานาธิบดีอาศัยอยู่ครอบครัวเดียว อาชีพรองของเจฟคือการขายเรือนร่าง เขาเคยแอบหลบเลี่ยงการรักษาความปลอดภัย เข้าทำเนียบขาวหลายต่อหลายครั้ง เขาเข้าไปให้บริการอะไรกับใคร และใครที่ใช้อำนาจหน้าที่เอาตัวเขาเสียบเข้าทำงานในทำเนียบหลังจากนั้น ลองชมภาพที่จอร์จ ดับเบิลยู บุชลูบหัวเจฟอย่างสนิทสนม ซึ่งถูกคนถ่ายได้ตามโอกาสต่างๆดูนะครับ แล้วเหตุใดทุกคนถึงคิดกันว่าเจฟคือจอนนี่ในตอนโน้น ประการแรกรูปถ่ายของเจฟเมื่อก่อนค่อนข้างเปิดเผย แต่กลับไม่เคยเปิดเผยด้านนอกของแขนและน่องของเขาเลย ซึ่งทั้งสองจุดที่ว่านี้ก็คือจุดที่จอนนี่มีปานกับแผลเป็นอยู่พอดี นอกจากนั้นแล้วไม่ว่ากองทัพนักข่าวจะเพียรถามอย่างไร เขาก็ไม่ยอมบอกว่าตัวเองเกิดที่ไหน พ่อแม่เป็นใคร แต่ในที่สุดเขาก็ยอมปล่อยรูปถ่ายวัยหนุ่มของตัวเองออกมารูปหนึ่ง เพื่อสยบข่าวลือ ซึ่งผลลัพธ์ก็คือทุกคนยังไม่วายรู้สึกว่าเขาเหมือนกับจอนนี่อย่างมาก ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าหากต้องการสยบข่าวจริงๆ ไปตรวจ ดี เอ็น เอ เสียเลยก็สิ้นเรื่องแล้ว แต่ทั้งสองฝ่ายกลับใจตรงกันเหลือเกิน ยืนกรานไม่เห็นด้วยที่จะทำเรื่องนี้ มีหนำซ้ำในปี สองพันห้า นอรีนยังบอกว่าลูกชายเคยกลับมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่ทำไมตลอด แปด ปีระหว่างนั้น เธอถึงเก็บความลับนี้เอาไว้ แล้วอยู่ๆ ก็มาเปิดเผยเอาในตอนหลัง ซึ่งปี สองพันห้า ก็คือจุดไคลแม็กซ์ที่ข่าวฉาวระหว่างเจฟกับจอร์จ ดับเบิลยู บุชถูกเปิดเผย ซ้ำ ลอเรนซ์มาเฟียเบื้องหลังที่ถูกจับในตอนโน้นยังเป็นคนของพรรครีพับลิกันด้วย ในตอนนั้น ลอเรนซ์เอาเด็กหนุ่มส่งขึ้นไปเอาใจผู้หลักผู้ใหญ่ เป้าหมายสำคัญก็เพื่อให้ตัวเองได้เจริญก้าวหน้าในวงการเมือง แล้วบุคคลระดับสูงสุดของพรรครีพับลิกันในขณะนั้นคือใครกัน นอรีนเคยกล่าวกับนักข่าวในระหว่างการสัมภาษณ์ว่า ก็แค่เพราะคุณไม่ต้องการเชื่อว่าบางอย่างมันเป็นความจริง แต่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง ขอขอบคุณที่รับชมรายการสำนักสืบลับนะครับ แล้วคุณล่ะคิดว่าเจฟใช่จอนนี่ไหม คิดเห็นอย่างไรแสดงความเห็นกันมาได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ